เกรท วรินทรต้องยอมแพ้ เจอแม่เล่นใหญ่ ติดป้ายโปรโมทละครหน้าร้านทอง จะลงจอให้ชมวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้แล้วครับ สำหรับละครรักโรแมนติก ดราม่า บู๊แอคชั่น จัดเต็มเรื่องดาวคนละดวง จากบทประพันธ์ของวิศวนาถ บทโทรทัศน์นั้นฟีนิกซ์ กำกับโดยกฤษณพงษ์ราชธา ผู้จัดนั้นครับ บุญจิราภักดีวิจิตรตรีลิยะ และเฉิดบุญภักดีวิจิตร บริษัทอลองกรุ๊ปจำกัด และนำแสดงโดยเกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ และบูมสภาพรวงถ้วยทอง ซึ่งด้านหนุ่มเกรท วรินทรพระเอกของเรื่องนะครับ ก็ได้โพสต์โปรโมทชวนแฟนๆเตรียมตัวติดตามชมในช่องทาง ไอ จี ตามปกติ แต่ดูเหมือนว่าเท่านั้นจะไม่เพียงพอ และจะดูเรียบง่ายเกินไป แม่ของหนุ่มเกรทนะครับเลยจัดใหญ่จัดเต็ม นำป้ายละครของลูกชายนะครับมาติดโปรโมทหน้าร้านทองที่บ้านเพชรบูรณ์ ชนิดที่ว่าใหญ่กว่าป้ายร้านทองซะอีก งานนี้หนุ่มเกรทก็เลยขอยอมแพ้พร้อมเอาภาพมาลง ไอ จี แซวแม่ว่า พร้อมกับลูกก็แม่นี่แหละครับ จะได้ไม่เข้าผิดร้าน แฮชแท็กขออนุญาตคุณบูมคุณป๊อปไปอยู่หน้าร้านนะ แฮชแท็กดาวคนละดวง แฮชแท็กทองคนละเส้น ท่ามกลางแฟนๆนะครับเข้ามาแซวว่าการตลาดคุณแม่นั้นสุดยอดจริงๆ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ